มึงทำเหี้ยอะไรไปเนี่ยเหี้ยจุก
อะไรนะ
มึงทำเหี้ยอะไรไปเนี่ยฮะสองวันที่แล้ว
ทำอะไรวะ
คืนวันศุกร์สิบสามอะมึงทำอะไรไว้
กูทำเฮียอะไรล่ะกูไม่ได้ทำ
เป็นไรเนี่ยเมาเหรอ
ไม่ได้เมากูเพิ่งกินข้าว
ไอ้มาดีบอกกูหมดแล้วมึงไม่ต้องเล่าแล้ว แต่ว่ามึงมีอะไรจะพูดไหม
พูดว่า มึงเรื่องเฮียอะไรกูยังไม่รู้เลยพูดเรื่องอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ เรื่องเรื่องเรื่องที่มึงไป หาลุงอะแล้วเขาก็ใส่มึงอะแล้วเขาด่ามึงอะ
อ๋ออ๋อไม่มี
อ่ะในมุมมึงอะมึงอยากอธิบายแบบไหนให้เขาเข้าใจอะกูอยากฟังจากปากมึงว่ามึงอยากไปในมุมไหนแค่นั้นเอง
หมายถึงว่าหมายถึงว่ามาเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ที่ที่มึงกลับไปหาเขาว่ามึงอยากไปพูดกับเขาในมุมแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่ากูฟังจากเขาพูดมึงเนี่ยมึงใช้คำมึงแค่เออมึงลองพูดในมุมมึงก่อนก็ได้เดี๋ยวกูจะบอกว่ามึงมึงอาจจะแค่แบบ พูดตามความรู้สึกจริงๆอะไรเงี้ยนะ
หมายถึงเรื่องหมายถึงเรื่องเอ่อเรื่องไหนเรื่องไอ้เนี่ยเหรอที่เขายุบอะเหรอ
เออเรื่องที่มึง เรื่องที่มึงไปอะที่มึงไปวันนั้นแหละทั้งหมดอะที่เขาด่ามึงด้วยที่มึงไปพูดนู่นพูดนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ
มึงอยากพูดมึงอยากไปบอกเขาในมุมไหนวันนั้นอะ
กูบอกเฉยๆว่ากู กูไม่อยากกูไม่อยากเล่น FiveM ยุคนี้แบบว่า feel แก๊งอะ ไม่อยากเล่นแต่ว่า feel feel แบบว่า feel แบบว่าถ้าพูดจริงๆอะก็คือ feel Freedom มันจะมีแท็กซี่ feel อะไรเงี้ยใช่ปะ
อืม
จะเป็น feel อย่างนั้นอะเออกูชอบแบบ feel แบบ เนื้อเรื่องแบบแนวนั้นมากกว่ากูไม่ชอบมาแบบแก๊งแก๊งชนแก๊งแล้วแม่งมาใช้ความรู้สึกทั้งข้างนอกข้างในเล่นอะไรเงี้ย
อืม
แบบโดนกดดันทั้งนอกทั้งข้างในอ่ะ
อืม
กูไม่ค่อยอยากเล่นแล้วกูก็แบบว่าพวกแนวเกมพวกแนวอะไรงั้นอ่ะ
อืม
กูก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นกูเลยบอกเขาไปว่าเออผมผมไม่อยากเล่นแนวแก๊งผมอยากแต่ผมอะถามว่าผมอยากเล่นกับเพื่อนกับพี่ไหมผมอยากเล่นแต่ผมไม่อยากเล่นแนวแก๊งกูพูดเขาเนี่ย
อ๋อก็ สำหรับกูมันก็ ปกติ แล้วเรื่องไหนทำให้มึงโดนด่า
เรื่องไหนมาถึงไหน
เรื่องอะไรทำให้มึงโดนด่า
ก็เรื่องไอ้นี่เรื่องข้ามหน้าลุงอย่างเดียว
อ๋อ
ที่เวทกับไอ้สุภัฒน์มันมาตีอาวุธไงแล้ว
เออแล้วเราไม่ได้บอกเขาเหรอ
วันนั้นเขาจะชื่อ วันไหนวันไม่ได้บอก
หรือว่ามึงแค่คิดว่าให้น้องมาติวแล้วก็กลับใช่ปะหรือว่าไง
ไม่บอกไม่ ไม่วันนั้นก็มันมันกระชั้นเฉียดไงก็มึงบอกว่ากูตามกูก็ตามเลยไง
เออเอออ่ะ
แล้วน้องก็เข้ามาแล้ววันที่สองน้องไม่ได้เข้าไปไงแล้วเขาเช็คชื่อมั้ง
อ่าวันแรกไม่มีอะไรใช่ปะก็คือวันแรกเขาก็ยังแบบ
ก็วันแรกก็วันแรกก็เพิ่งกลับกันมา
อ๋อวันแรกเพิ่งกลับมาเล่นกัน ใช่ไหม
เออวันแรกเพิ่งกลับกันมา
เออเออ
หมายถึงว่าเพิ่งกลับจากจากข้างนอกอ่ะ
อ่า พอวันที่สองปุ๊บไม่ได้เข้าไปเช็คชื่อกันใช่ปะพวกมึง
เออ เออวันที่เขาเช็คชื่ออะเขาไม่เห็นพวกมันเขาเขาไอ้นี่ก็น่าจะมีคนบอกเขาบ้างว่าเขาเออเขาก็น่าจะบอกว่ามาพวกไอ้เวทมานี่
เขาก็เลยแบบเขาเลยถาม เออ แล้วเขาเข้าใจว่าไงตอนนั้น
เขาน่าจะเข้าใจเพราะว่าเขาบอกกูข้ามหน้าเขาบอกว่าไปไหนไม่บอกเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ มึง
แบบว่าพาน้องไปไหนไม่บอกเขาแต่เขาก็บอกว่าถ้ามาขออ่ะเขาให้ไปอยู่แล้วแต่ว่าไม่ไปไม่ไปบอกเขาเฉยๆอ่ะ
อ๋อแล้วมึงขอโทษเขาเลยใช่ปะเรื่องเนี้ย
ขอโทษแล้ว
อ่าโอเคเว้ย อืม กูกำลังนึกภาพอยู่นะแป๊บนึง เดี๋ยวกูจะนึกภาพไม่ออกแล้วมันมันมันจะเป็นภาพแบบไหนวะตอนนี้สมาชิก คือกูห่างมานานนะห่างแก๊ง เจ เค มานานกูก็ยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าตอนนี้มีใครอะไรยังไงสเปะสปะยังไงบ้างอะไรเงี้ยกูยังนึกภาพไม่ออกเลย
เกินครึ่งนะ
ไม่พี่จุกและและแล้วมันลามถึงยุบแก๊งได้ไง
เออเอออ่ะ
กูก็ไม่รู้กูไม่อยากพูดเนี่ยเรื่องเนี้ย
เออ
กูไม่อยากพูดเว้ยแม่งถ้ากูพูดไปแม่งเหมือนไปโทษคนนั้นโทษคนนี้โทษกูโทษอะไรเงี้ยถ้าพูดเรื่องเนี้ยกูไม่รู้ว่ายุบได้ไงเงี้ยกูไม่รู้กูไม่เข้าใจ feel เขาเหมือนกัน กูขี้เกียจมานั่งพูดแนวนี้อะ
ก็คือใจมึงแค่อยากไปชวนเขามาด้วยแล้วก็พามาสนุกพาอะไรมาอย่างงี้ใช่ไหมใจมึงอะถูกไหมที่มึงคิดตั้งแต่แรกอะแบบว่าอยากให้ทุกคนมามาจอยแบบว่าง
กู กูว่า กูก็ชวนทุกคนแหละไอ้เหี้ยกูว่ากูพยายามไม่อยากปล่อยหน้าแบบ
ๆไม่อยากเว้นหน้าใครถือว่าไม่อยากเว้นใครอะไรเงี้ย
แบบแบบ เออเออกูไม่อยากเว้นใครอ่ะกูก็ชวนทุกคนอ่ะเอาง่ายๆอ่ะสไตล์กูอ่ะกูไม่อยากกูไม่ชอบกูเข้าใจกูเข้าใจความรู้สึกของของคน
เออ คนโดนแบบ อืม
ของคนโดนเว้นเว้ยไอ้เหี้ย
เออ
กูเคยโดนกูเคยโดนหลายรอบแล้วด้วยแต่
เอ้ย
กูเข้าใจไงกูก็เลยแบบว่า
ใจ ใจเย็นเนี่ยจุก
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบกูเคยโดนกูแบบว่า
อาจารย์เอาเอาว่าชนะเหรออาจารย์จุกต้องการเนี่ยอาจารย์
กูก็กูไม่อยากกูก็ไม่อยากเว้นหน้าใครอ่ะเออกูก็ชวนทุกคนอ่ะถึง ถึงยังไงอ่ะ
เข้าใจไม่มีใครไม่เข้าใจมึงหรอกทุกคนเข้าใจหมดแหละ
แล้วมันไปมึงไปชวนช่วงนั้นนะมันก็เป็นช่วงที่จุกมันโดนใส่พอดีมันก็เลยเออมันก็เลยเป็นช่วงที่ชวนไม่ดี
อ๋อ อ๋อมึงชวนหลังจากที่มึงโดนใส่อยู่เหรอ
ก็เขาบอกก็เขาบอกกูว่าให้กูส่งสารเขาบอกกูส่งสารปัญญาอ่อน
อุ้ย
กูวันนั้นนะกูไปส่งรูปให้เขาแล้วเขาไม่ดูรูปกูก็เลยบอกว่าลุงดูรูปใหม่เถอะครับเพราะเขาไม่จ่ายบิล
<laughs>
เขาบอกว่ากูส่งสารปัญญาอ่อนเขาบอกเงี้ยอ้าวกูก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะ
อีกอย่างรูปอีกอย่างรูปไม่ขึ้นด้วย
เออ
รูปที่มึงส่งไปอ่ะ
กูก็ไม่รู้จะทำไงกูบอกว่าลุง
แล้วลุงเขาไม่ใช่ค่อยชอบเช็คโทรศัพท์อยู่แล้วเว้ยเวลาเขาเข้ามา
ก็ปกตินะเขาก็ไม่ค่อยดูโทรศัพท์ยกเว้นยกเว้นโทรอะ
ส่งอะไรไปทิ้งไว้อ่ะใช่
นอกข้อความเขาไม่ค่อยดูนะ
ก็วันนั้นนะกูเจอเขาวันแรกเลยกูบอกว่าลุงไอ้ไอ้แจ็คฝากไอ้นี่รูปมาให้ดูกูก็ส่งไปให้เขาแต่เหมือนเขาไม่ได้ใช้บิลมั้งไม่ได้กดบิลมั้ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อที่กูบอกให้มึงถ่ายแบบถ่ายไป
เออไอ้รูปอาสามห้า
ถ่ายไปให้เขาดูอะนะอ๋อ
เออ
โอเค แล้วพี่มึงอะ เพื่อนมึงอะไอ้เซิร์กอาติอะพี่มึงสองคนเพื่อนมึงอะ
พี่ตีพี่ตีมาได้แกไม่อะไรอยู่แล้วเว้ยพี่ตีไอ้เซิร์กกูกูก็ไม่รู้เพราะว่ามันตอนนี้มันเหมือนไอ้เซิร์กมัน feel เหมือนเบื่อเบื่อเบื่อด้วยเบื่อเบื่อ FiveM อะไรเงี้ย
อ๋อ ก็
มันเล่นแต่เกมมันเล่นแต่เกมเออมันเบื่อหมดแล้วตอนเนี้ย
ทุกคนปะ เออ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 
กูกูกล้าพูดได้เต็มปากเลยแม่งทุกคนแม่งเบื่อหมดอะไอ้เหี้ย เบื่อหมดอะ
ที่อยู่ทุกวันนี้เพราะเข้ามาหาเพื่อนหาพี่หาน้องนั่นแหละกูบอกเลยตอนเนี้ย
เออ
แล้วก็โดนเซตอันนี้เลยวะแถมเฟรนช์ฟรายป่ะเซตนี้ไอ้จุก
โอ้วิ่งทรงวิ่งแซบทาร์ตคงทาร์ตไข่ไม่รู้เหี้ยเต็มไปหมด
ก็คือแบบกินกันไม่หมดเลยอะคืนนั้นอะแม่พิซซ่าพิซเซอร์นี่หน้าหมดร้านเลยวะ
เออ
อ่ะเห็นบอกเป็นแท็กซี่กับพิซซ่าเนี่ยไอ้เหี้ยแก๊ปวิ่งทำงานไม่ทันเลยดิตอนนั้นอะวันนั้นอะ
เออ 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 เว้ยไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูรับตั้นรับไม่ทันเลยตอนนั้นอะ เออเข้าใจแกโยกแกก็เข้าใจแกอยู่แหละ
ไอ้ เออ
ก็ข้ามหน้าแกจริงแหละถ้าแกแบบว่าแกมารู้อะนะ
จริงมันก็ดีแล้วที่ขอโทษไปแล้วผมขอโทษแล้วชัวร์นะ
ขอโทษแล้ว
เอองั้นก็โอเคขอโทษจริงใจปะเนี่ยเต็มใจขอโทษเต็มใจพูดปะเวลาทำ
เอา ไอ้เหี้ยเต็มใจดิสัตว์กูคำขอโทษกูขอโทษเฉยๆหรือไงล่ะ
น้ำทรงน้ำเสียงอะไรมึงจัดการตัวเองดีไปแล้ววันนั้นอะ
ไม่รู้อะกูก็ไม่รู้น้ำเสียงกูก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่เปิดติดลงติดเล่นเขาอาจจะแบบคิดว่ามึงไม่จริงจังอะไรอย่างงี้ที่กูจะบอกอะ
จริงจังจริงจังขอโทษแล้ว
อืม ก็กูบอกน้องไปแล้วเดี๋ยวหลัง จบเนี่ยหลังจบจริงกาลาดอะไรเนี่ยเคลียร์เคลียร์ตัวเองเสร็จอะไรเงี้ยเดี๋ยว แวะเข้าไป เดี๋ยวกลับไปพร้อมกับน้องแล้วก็ คุยกับแกหน่อย
เออ ไปดิ เอาจริงๆก็ไปได้จริงๆอ่ะ ก็จะจบแล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่อีกสิบกว่าวัน
ก็ช่วงนี้คือกูอยากให้แบบคนในนี่อยู่ คนในแก๊งของเขาที่ที่มันอยู่กันนะมันก็มันก็ต้องเปลี่ยนมูดอย่างที่กูบอกมันต้องกลับมาก่อนละไม่งั้นกูกลับไปบรรยากาศเศร้าแบบนั้นให้กูทำไงให้กูแบบไปพยุงนะที่กูไม่รู้จักใคร แบบหน้าใหม่อะไรเงี้ย ถูกปะกูก็ทำไม่ได้
อืม
กูเลยต้องบอกมาดีไปให้ให้แบบมึงพยายามดึงมูดคนในแก๊งกลับมาก่อนอย่างแรกอะ ดึงกลับมาให้ได้ บรรยากาศแก๊งสำคัญ
เดี๋ยวคืนเดี๋ยวอีกสักแป๊บผมก็ไปดูสถานการณ์หน่อย
เออไป
ว่าคนในแก๊งเป็นไงตอนนี้
ซุ่มดูดิ
แล้วไปรอดูลุงรอดูอาติด้วย ว่าอาติเขาจะเอาไงต่อ
เออ ก็ จริงๆถ้าสมมุติว่า บรรยากาศแก๊งไม่ดีขึ้นแล้วมึงก็ไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องกูก็ได้นะ ถ้าสมมติว่ามึงกลับไปแล้วคนคนในแก๊งมันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วเขาจะยังจะยุบอยู่อ่ะ
ก็ ก็หาหาที่คุยแบบดีๆหน่อยแล้วกันไม่อยากให้แบบ
ผมว่าคนในแก๊งอะน่าจะกลับมาง่ายอยู่ถ้าบอกอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องลุงจะยุบอยู่นะ
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนว่าเขาจะเอาไงต่อ เดาใจเขายากจัด
ไอ้บ๊อบว่ะเออพวกไอ้บ๊อบอะไรก็ยังอยู่นี่ฮะ หรือว่าจะออกเหมือนกัน
อยู่พี่ อยู่แต่ว่ายังมันไม่มีใครยื้อให้ลุงไม่ยุบได้อะตอนนั้น เพราะเขายืนยันยังไงก็ยุบอะ
เอาที่นั่นเขาสร้างแก๊งสะพงสภาเรียบร้อยเหรอมีทีซีอะไรเรียบร้อยเหรอจุบกัน
ที่นั่นจะไม่มี ที ซี พี่จะเป็น feel แบบไม่มี ที ซีไม่มี
อ๋อ
กฎเมือง กฎเมืองอะไรเงี้ย คือตอนนี้ระบบแก๊งมันยังไม่เริ่มด้วย
อืม
ยังไม่มี
โอ้ยต้องถ้างั้นต้องผ่านสักเดือนหนึ่งก่อนอะสักเดือนหนึ่งอะใช่ปะ
เริ่มเล่น ระบบแบบจริงจัง ใช่ยังอัปเดตอะไรเข้ามาไม่มากพี่
อันนี้กี่อาทิตย์ละ เปิดมานานยัง
เนี่ยเพิ่งอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อโอ้ยเพิ่งเปิดเลยเหรอ
อาทิตย์หนึ่งได้ ใช่เพิ่งเปิดเลย
โอ้โหใหม่จัด
แบบเพิ่งเริ่มฟาร์มเพิ่งเริ่มฟาร์มกันอะ
เพิ่งเปิด มีมูลดีได้ไงวะมันต้องมีไฟไม่เหรอเพิ่งเปิดเซิร์ฟอะ
ก็ ก็มันเพิ่งขึ้นอาวุธขึ้นฉลามให้ลุงได้อะ กันอะแล้ว
อ๋อ
ลุงเขาก็ ประกาศยุบเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเลย
โอ้ โห
เพราะมันมีไฟกันจัดเลยมันแบบหาเงินหาของมาให้ลุงแบบบ้าจัดเลย
อืมไอ
ผมยังไม่มีไฟไปทำกับพวกนั้นเลย แบบหูเหนื่อยด้วยก็คือพวกที่มันทำหาของให้ลุงน่ะ
พวกไหน อ๋อ
โหมันโคตรเหนื่อยอะพี่เซิร์ฟนั้นอะ
หนักเหรอมัน
ชั่วโมงละหมื่นอะ ไปหาได้แต่ละบาทอะ มันเหมือนยังไม่ได้ปล่อยของอะปล่อย
โอ้ เชี่ย
งานปล่อยอะไรอะ
ชั่วโมงละหมื่นไอ้สัตว์
ใช่ ผมก็หาเงินของผมไว้ในบัญชีไว้รอแหละรอลุงเขามาจริงจัง
มึงไม่ฟาร์มมันงอมเลยวะเนี่ยอย่างเงี้ยมึงไม่ฟาร์มมันงอมเลยวะเนี่ย
โอ้เหนื่อยจริงเนี่ยผมก็จะหาได้สองแสนอะจะอ้วกอะ จนต้องมาหาเดินเล่นอะ
อ๋อ
เนี่ยผมก็มาเดินเล่นเดินใช่มาเดินเล่น
ชิวๆใช่ปะ เอ้ยแต่อยู่อยู่มึงถ้ามึงขึ้นวงอาวุธอะไรอย่างงี้มีเวลาว่างบ่ายๆเงี้ยมึงไม่มีทำมึงก็เข้ามาเล่นของประชาชนมีมันมีแบบพวกประชาชนให้เล่นอยู่
เนี่ยแบบ อยากนั่งฟาร์มตลอด
มีอะไรให้ทำถ้าสมมติว่าแบบเหงาๆว่างๆมามาไล่ปล้นคนจกปูนยังได้เลย แต่ถ้ามึงโดนจับได้มึงโดนเขาห่ออาวุธหายนะที่นี่มันเอาหายกันง่ายจัดเลยนะ กูบอกก่อนนะโจรนี่พังกันไปหลายตัวแล้วเลิกเป็นโจรไปหลายตัวแล้ว โอ้ยเหี้ยชั่วโมงละหมื่นแม่งกูว่า แม่งเหนื่อยฟาร์มเสร็จมันเออกูว่ามันหลาย mood จริงว่ะตอนเนี้ยเออมันไม่ใช่แค่แบบเรื่องแก๊งเดียวเรื่องฟงเรื่องฟาร์มแล้วก็เกี่ยวเนาะ
ใช่เหนื่อยจัด
ขึ้นอาวุธชิ้นหนึ่งนี่ตายเลยว่าหอบปะ
มันก็มันอาวุธมันตีมันก็ feel แบบเหมือนอาวุธเริ่มต้นนี่แหละ
อืม
แบบตีง่ายแต่ว่าตอนนี้ของยังหายากผมพี่สมชายขอออกไปเป็นแอดมินที่หนึ่งจุดศูนย์นะเลย
เออพี่ทรงพี่สมมาพี่สมออกไปยัง อ้าว นี่แหละกำลังสำคัญ
เขาเป็นหลังบ้านแล้ว
กำลังหลักหายไปเนี่ยค
สมชายออกไปพักใหญ่แล้ว
คลังแก๊งอะ
แต่ตอนแรกไปเป็นทีซีแล้วก็หลังๆไปเป็นหลังบ้านแล้ว
โอ้คลังแก๊งเลยนะเว้ยเหี้ยเนี่ยคือคลังแก๊งหายคือจบเหมือนกันนะกูบอกเลย โอ้ยหลายมูดจริงว่ะเอ้ยกูว่าไม่ใช่แค่เรื่องสองเรื่องแล้วแหละกูว่าแม่งหลายเรื่องจัดเลยเนี่ย ละหองละแหง เอาแล้วที่หลักไม่มีใครตีด้วยเหรอ
สมชายไปมันแกงก็รันอยู่
อะไรนะครับจาน
ตอนสมชายออกไปแก๊งไม่ก็ยังรันอยู่แต่
อ๋อ
หลังๆเนี่ย ตั้งแต่สองสองแล้วนี่เริ่มแย่
แล้วตอนนั้นพี่มีปัญหาใครกับพี่สมใช่ไหมใช่เหรอวะพี่บิงเนี่ย
มีปัญหากันเรื่องอะไร
ใช่เหรอวะตอนนั้นน่ะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรน่ะ
คุณคุณอยู่นะไอเวท เรื่องนี้คุณคุณอยู่
ผมเหมือนจำได้อยู่นะตอนนั้นน่ะ
จานใส่กันเหรอ ใส่กับใส่กับพี่สมชายเหรอครับ
ใส่อะไรนะ แต่ตอนไหนวะอ๋อ
ใส่อยู่นะจำได้นะ
ใส่ใส่ใส่
ใส่กันเละเลยเหรอครับเละไหม
ไม่เละ
เรื่องเรื่องเอา
ใส่เรื่องเงินได้เหย
เรื่องเรื่องเอาของแก๊งไปไอ้นี้หรือเปล่าใช่ป่ะที่ไปขึ้นมาเชต้นไม้อะ <laughs> จำได้
<laughs> ยังไง
แล้วเป็นไงแล้วแล้วเคลียร์กันจบไหมครับจานจบไหม
ไปแล้วไม่ไม่ไม่ได้อะไร
อ่ะแล้วจานทำจริงไหมครับที่จานทำอะที่เขาที่เขาใส่หลายจานอะ
ทำอะไร
จานอมของไปตีมาเชอะใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไอ้พิงค์อะใส่พี่สมชาย
ใคร
ใช่อ๋อ <laughs> พี่สมอมของไปตีเหรอ
ใช่ก็คือเขาใส่พี่สมชายพี่สมชายเป็นคนคุมเงินไง
โอ้โห เฮ้ยแต่
อ๋อตอนนั้นพี่สมชายขึ้นหมดเลยมีอาวุธทุกอย่างตอนที่แบบว่าเริ่มรีหลังรีตัว
เอาตอนพี่ออกไปแล้วเอ้ย เฮ้ยตอนกูก็อยู่แป๊บนึงแล้วกูก็เพิ่งออกวะ
ใช่ ใช่ใช่หลังรีตัวอยู่แป๊บหนึ่งนะ
เออกูเลยกูอยู่แป๊บกูอยู่กูจำได้กูเติมเงินมาเดี๋ยวกูโดนแบนเลยอะ
ใช่ใช่ตอนนั้นช่วงหลังๆนั่นแหละ
เออ โอ้ <laughs> เขามีอาวุธครบมือแล้วคนในแก๊งหันมาเดินมือเปล่ากันดิเหี้ยยงชุน
ใช่เอาพี่พิงค์มันใส่เพราะว่าบางคนถือฉลามใช่ไหม
เออนี่เขาถืออะไรนี่เขาถือสวิตช์เบดเหรอ
ไอ้ยังอะอาวุธโง่อะ เขามีแบบ
แล้วเขาไม่ค่อยเล่นเนี่ยพี่สมชายอะเขาชอบ
ของเลย
ประมาณว่าเขาไม่ค่อยเล่นนะก็เลยใส่หน่อย
เขาชอบมืออะ
แล้วแบบกิจกรรมอีวงอีเวนต์อะไรก็ไม่ค่อยมาเล่นให้อะไม่ค่อย
ใช่ใช่
เขาเน้นมีอ่ะ
จานเลยใส่ชุดใหญ่อะเต็มเบลอะ
เน้นมีอ่ะ
ใส่ไปก็นั่นแหละ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาเอาไปใช้แต่เขาก็หามาเติมให้อยู่ดีเขาก็บอกอย่างนี้ผมชายอ่ะ
เออเหี้ยฮาดีว่ะ เฮ้ยแต่เสียดายนะพี่สมไม่น่าออกนะ แบบ ต้นไม้ของลุงอะ คางแก๊งอะ
แต่เขาบอกว่าจะเอากลับมาได้อยู่นี่แต่ไม่รู้ยังไง
บอสอะ
ตอนที่ตอนนี้จะออก
อ๋อ เนี่ยมูดมันหายไปเพราะคนเก่ามันออกด้วยไงไอ้มาดี
เออพอพี่สมชายตอนหลังๆว่าพี่สมชายเขาอยู่เขาก็แบบเขาก็ เบื่อมันก็คนเก่าแล้วไงมันก็เบื่อ
อืม
เพราะฟาร์มเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไงพี่สมชายเขาก็ไม่ได้สนุกเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
ไม่ได้คำนวณที่อะไรเลยฮะเดี๋ยวนะ
ใช่มัน มันต้องแข่งกับแบบอย่างสู้มันก็แข่งกับเติมมันก็แข่งยากอ่ะ
ทีซีใครวะหลักอะที่หลักอะใครวะ
พี่โนตอนนี้เป็นพี่โน
โอ้โห เอาแล้วเขาใส่เอ้าแล้วทำไมเขาถึงทำกับ เจ เค อย่างนั้นล่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันดิ
นี่ก็เป็นปัญหาหลักอยู่กันใช่ไหมอันนี้ก็เป็นปัญหาหลักอยู่กันที่ทำให้แก๊งไม่รันใช่ปะ เพราะโดนแบนแล้วก็ไปเล่นกันไม่ได้ใช่ไหม คนก็เลยไม่อยากเข้าเมืองกัน
ใช่ แล้วเขาก็มันก็มีช่วงหนึ่งเขาปรับหลายอย่างด้วย
โอ้โห
แบบ
อ๋อ
งัดร้านงัดทำนู่นทำนี่ทำให้แบบไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ เหลือให้ทำนิดน้อยลง มันก็จะว่างแบบอย่างชั่วโมงอย่างเงี้ยโอ้ว่างคือทำเสร็จปุ๊บ ทำทำในสิบนาทีอีกห้าสิบนาทีต้องรอละ
อ๋อ
แล้วมันก็แล้วอีกอย่าง แฟมมันไม่ค่อยมีคนคุยกันด้วย มันไม่เหมือนเมืองอื่นที่แบบคุยกับใครแล้วเขาก็จะคุยด้วยใช่ไหม
อ๋อไม่เหมือนสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่ อย่างที่โฮปอะไรเงี้ยเดินคุยกับใครเขาก็ยังคุยด้วยไป แต่ที่แฟนมันแบบเหมือนบอทอะ
เออ
พยายามคุยนะแต่แบบเขาก็ไม่คุยด้วยไม่ค่อยอยากคุยกันอะ
เขากลัว เจ เค เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่คนไม่ค่อยคุยกันอะไม่ค่อยมี community เท่าไหร่ มันระหว่างที่รอทำนู่นทำนี่มันก็เลยไม่มีอะไรทำ มันก็เลยทำให้น่าเบื่อแล้วแบบบางคนเขาก็จะออกไปเล่นเล่นเกมอื่นอะไรเงี้ย
หมดไฟ อ๋อที่มึงจะบอกก็คือมันแบบอีเวนต์มันน้อยอะไรเงี้ยทำให้แบบความการอยู่ด้วยกันกับแก๊งมัน
ใช่ใช่
mood มันก็เลยแบบหายไปทีนิดทีนิดทีนิด มันตาม
อีเวนต์นี่ใช่น้อยแล้วมันแบบเราเล่นแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วอะ
อ๋อ
บางทีเราอาจไม่ได้ต้องการของไงพี่เราต้องการแค่แบบเออหาอะไรทำอ่ะให้มันมีอะไรทำตลอดเวลา
เราแค่อยากมันอะอยากมันอยากเล่นกับเพื่อนอยากเอออยากบ่นเพื่อนอะไรเงี้ยเออเล่นฟงเล่นไฟกันนู่นนั่น ไอ้เหี้ยมันไม่ชุบวะอะไรเงี้ยมันก็ feel ประมาณเนี้ยที่มันต้องการอะจริงๆพวกเรามัน
ใช่
วัยเราไม่ต้องการอะไรเยอะหรอกผมบอกว่า ไอ้จูยังไงเนี่ยชีวิตมึงยังไงเนี่ยฮะ
อะไรอะ
ยังไงเนี่ยแดกเหล้าเช้าเย็นเลยวะเนี่ยฮะ
อะไรวะ แต่เราจะเชี่ยอะไรก็กูเพิ่งแดกเมื่อกี้เนี่ย หรือว่ามันต้องเป็น business boy แล้ววะณตอนเนี้ย
ไม่หรอก
มึงเรียกกูว่าไอไอหนู business boy ได้ไหม
ก็จริงๆที่กูอย่างที่กูบอกมึงไงว่า เราจะหนีเราเรามีแบบแสงอยู่ในตัวเราจะวิ่งหนีแสงตัวเองทำไมวะ
ก็แสงจ๋าจุกมาแล้ว เขาลือกันมา
มึงมีมึงมีแบบความสามารถกันอยู่แล้วมึงจะวิ่งหนีแบบความสามารถตรงนี้ไปทำไมอ่ะก็ทำให้มันแบบเต็มที่ หาอะไรทำใหม่ๆในชีวิต แต่ว่าไม่ใช่ไปแบบมึงไปแบบเอ้ยมาเปลี่ยนเวลงเปลี่ยนเวลาแล้วใครจะจำเวลามึงได้วะถ้ามึงยิ่งเปลี่ยนไปเรื่อยมันก็ไม่มีใครจำได้หรอกนะ จบเลย มันดีว่ะ เจ เค ได้ฟังแล้วมันก็มันอยู่นะเรื่องก็มันอยู่ชั่วโมงกว่า เหี้ย ไอ้จู่เขาไปดึงบรรยากาศแก๊งดิไหวไหมเนี่ย
ไหวเฮียอะไรวะนะกูโดนอยู่อะกูโดนอยู่คนเดียวแหละ
มึงก็
เขาจะฟังกูหรอก
มึงก็โดนมาตลอดอยู่แล้วหรือเปล่า
หรือว่าให้กูไปดึงบรรยากาศแก๊งอ่ะ มันจะมันจะมันจะดึงได้เหรอ ดึงได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ดึงได้เหรอ
อืมโอเค รู้เรื่องมาดีทำอะไรต่อเนี่ย หาเดินเล่น หรือว่าไปนู่น
เดี๋ยว เออเดี๋ยวไปไปฟรีดอมให้ไปรอดูที่นู่น
แวะไปนู่นนะ เออโอเค เดี๋ยวกูอันนี้ละ ดูคงดูแข่งแป๊บหนึ่ง
โอเคพี่ ค่อยว่ากันอีกที
ดูแข่งแล้วเดี๋ยวคุยกันแล้วเดี๋ยวยังไง ส่งข่าวด้วยนะ เป็นยังไง
แต่พี่ต้องเอาไอ้แฟรงค์เข้าก่อนนะตอนเนี้ย
ได้มันว่างอยู่ว่างอยู่หนึ่งเข้ามาดิเดี๋ยวพี่บอกให้
มันเหงาจะเลยนะ
มึงก็เนี่ยเวลาว่างมึงก็มากับอาจารย์อะเวลาหาแบบหาอะไรทำอะมาองค์มาแอลสาวมาเล่นอีวงอีเวนต์ขำๆนุกๆเบื่อเบื่อแก้เบื่อ
เออผมว่าหาเดินเล่นละช่วงแก้เบื่อ ไม่งั้นก็ หมดไฟอ่ะ เบื่อจัด ฟาร์มจนเบื่อ
แล้วที่หลังมึงไม่หากระทืบคนวะพวกเหี้ยเก่าๆเหี้ยซุยไม่เอาให้แตกอะ
โอ้ที่ ที่หลักก็ห้ามก็ทีซีอย่างที่ทีซีพี่ ห้ามให้เล่นเยอะเกิน บางอย่างก็ไม่ให้เล่นอะไรเงี้ย ให้เล่นยากอ่ะ
อ๋อ
ตอนสองสองไงพี่เอากันยับอะสองสองอะ
แจ้งใบเหรอหรือว่าอะไร
ใช่แทงใบกันเดือดอ่ะ
โอ้ลืมอะพี่
แม่งใบมันพัง
<laughs> ยุคนี้แจ้งใบพังเลยฮะเดี๋ยวนี้ หรือว่ามันเล่นกันมึนเกินจนโดนหน้าโดนแจ้งวะ
ใช่
รู้ว่าเรื่องเล็กน้อยเขาก็ใส่กันเดี๋ยวนี้ แบบชนคนนิดหน่อยแบบ
ไม่ที่ไอ้ที่ไอ้พัดมันจะโดนขุดเอาเรื่องสองปีที่แล้วคือ story ไหนวะ ที่โดนอ่ะ
ไม่ไม่มี story ตอนนั้นมันขายขายอะไรวะเก็บยามั้งตอนเก็บยา
แบบ ใช่พี่เก็บยาแล้วอะเหมือนไม่
เก็บครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่คนที่จะแจ้งอ่ะตอนนั้นเราเล่น
ผมก็ไม่
story สองสองอยู่ปะก็คือสองสองที่ว่าที่เขาจะแจ้งไง
ใช่ เหมือนจบแล้วว่ะพี่จบแล้วอะแล้วหมูผมไปปากเกี่ยวหรืออะไรไม่รู้อะแม่งเอาผมเลยอะ
<laughs> ก็เรื่องเก่าๆมาแจ้งกันอะ เดือดไม่เดือดนะพี่เอาเรื่องสองปีอะไอ้สุวัสด์จะโดนเรื่องสองปีที่แล้วอะมาแจ้งอะ
เรื่องอะไรวะ
มันมันไปฝาก
บัญชาคืออะไร
ผมก็จำไม่ได้แล้วอะพี่อันนั้น
มันไปฝากรูปในดิส
แล้ว
ไปฝาก
ไปฝากรูป
ไงวะ
รูปในดิส
ไปดิส คือแบบแคปรูปตัวเองอะ
ฮะ ใช่เหรอมันแจ้งย้อนได้สองปีเลยเหรอ
ทำอะไรไม่รู้ ไม่รู้มันจะโดนแจ้งย้อนสองปีอะ
รออะไรพี่สองพันยี่สิบสองอะเอาผมอะ
โคตรเดือดอะเขาใส่เลยโคตรเดือดอะ ใครพลาดอะไรไว้ก่อนก็คือเอามาลงกันตอนนั้นหมดอะ
อารมณ์มันมาเรียบร้อยอะใบก็เลยมาตาม
ด่ากันข้างนอกแล้วก็แจ้งใบเดือดเดือด
หือ ขอให้ดีขึ้นเร็วๆแล้วกันนะขอให้บรรยากาศแม่ง กูภาวนาให้มันดีขึ้นนะไอสัตว์กู เซ็งไหวอ่ะ แบบ ก็แต่ก็เข้าใจทุกคนที่แบบที่ออกที่อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีหน้าที่ต้องไปทำไปทำทำงานทำงานก็ปกติ เย้ย เดี๋ยวลองช่วยหาวิธีดู ระหว่างกอดใบอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองนั่งช่วย คิดวิธีเดี๋ยวกู ส่งให้มึงไปเรื่อยแล้วกันเดี๋ยวส่งฝากคนส่งไปเรื่อย โอเคเดี๋ยวพี่เช็คชื่อน้องแป๊บ
เอางี้
ว่าไง
ก่อนผมไปผมขอเคี่ยวกุดบินได้ได้ไหม
กูไม่มีเลย
เอา
คืออะไรวะ
มีคนบอกพี่มีนะ
คืออะไรวะ
มังกรบินมังกรสีดำ
ไปท่าน
ไม่มี
จะเอาไปทำอะไรอ่ะมาดีโห
เอาใส่ไงพี่ผม
ให้ไปตัวแล้วจะเอาอะไรอีกอะ
เออใส่ล่ออีกแล้วโอ้
ชอบอ่ะ ผมเปิดได้แค่ไอตัวเนี้ย ผมอยากได้ตัวบินอ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มาสิบนาทีสิบห้านาที
เอาไหมพี่ไป